สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กันใน ROX อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตตัวละครของผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็นไฮคลาสเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Lord Knight เต็มตัวแล้วนะครับเลเวล 60 นะครับ ตอนนี้ก็มาฟาร์มอยู่ที่พีระมิดชั้นที่ 2 นะครับ ฟาร์มกับมอนธาตุดินขนาดเล็กนะฮะ มาเผาโอดีนเอา stamina ไปขุดแร่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ที่เห็นวิบวับวิบวับอยู่ตัวที่ตัวละครผมนะเป็นอาวุธเงานะครับ ผมเพิ่งปลดมาอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาวุธเงากันอันดับแรกเลยนะครับ นี่เพิ่งปลดมาสดๆร้อนๆนะครับ อัพเลเวลเป็นขั้นที่ 2 แล้วนะครับเลเวล2แล้วนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มนะฮะอันไหนอัพได้ผมก็อัพเลยนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ผมยังไม่อัพนะค่า DEX นะรอให้มันขึ้นเป็นเวล3แล้วผมอัพค่า Final Head เรียบร้อยก่อนนะผมก็จะกลับมาอัพค่า DEX นะครับเนี่ยผมก็จะอัพประมาณนี้นะเพราะเหรียญกิลของผมก็เหลือๆอยู่แล้วนะผมว่าผมอัพได้สบายๆอยู่แล้วนะครับโอเคในส่วนของจารึกจบไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของขยายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมก็อัพตันในส่วนของเลเวลที่2นะของอาวุธเงาผมอัพตันหมดแล้วนะเดี๋ยวรอขึ้นเลเวลที่3ผมก็จะมาอัพพวกไอ้ Final Pen นะครับ Final Pen อัพให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ Final P Damage Bonus นะครับ พออัพค่าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วก็จะมาอัพค่าตัวเลขต่อนะครับ ในส่วน skill ก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะ ตามนี้เลยนะครับ เป็นเพียรนะครับ2อันนะครับนี่ลด cooldown คงที่นะครับ 0.7 วินะนี่ก็ลด cooldown คงที่เหมือนกันนะครับ โอเค จบไปในส่วนของอาวุธเงานะครับ มาดูในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ของเราดีกว่านะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของผมอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังคล้ายๆหน้าตายังเหมือนเดิม แต่ก็จะมีทดลองนะครับ ผมทดลองเอาแหวนเครื่องประดับเลเวล 40 เอามาใส่เป็น 2 อันนะครับ เพราะผมจะเอาค่า Pen นะครับ ผมจะดันค่า Pen แล้วนะครับ แต่ในส่วนนี้เราก็ต้องยอมถอดแหวนเลเวล 25 ไปนะครับ อันนี้ในส่วนนี้ผมทดลองดูใส่ 2 วงดูนะครับ เนี่ยใส่ 2 อันนะครับ เนี่ย อันนี้วงที่ 1 ใส่ประมาณนี้นะเนี่ยมีออฟ อันนี้ก็โอนมาจากแหวนเลเวล 25 อันก่อนนะครับ อันก่อนนู้นนะครับ เนี่ยใส่ 2 วงดูก่อนทดสอบดูนะครับนี่โอนมาจากแหวนวงเก่านะครับ แต่ก็ถ้ามันไม่ work นะผมก็อาจจะเอาแหวนเวล 25 เนี่ยกลับมาใส่สักหนึ่งวงนะ เพื่อเพิ่มค่า H ให้มันวน cooldown skill ได้สมบูรณ์นะยิ่งขึ้นนะครับ ทาริสก็เหมือนเดิมนะทาริสก็ยังเหมือนเดิม เป็นเวล40บวก4นะครับ บวก4 22ก็อัปเกรดยัง ปลุก awake อัปเกรดนี่ยังไม่ปลดเลเวล3นะครับ ก็คือต้องรอให้ชุดเกราะ อัพให้ถึงเลเวล50ก่อนเนี่ย แล้วก็มาดันทาริสให้เลเวล25นะ ก็จะปลด awake ขั้นที่3แล้วนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับก็ บวก4ขึ้นมานะครับ บวก4ติดแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับผมนะครับ โอเค ในส่วนของการ์ดนี่ก็ ปลดล็อกมา2ใบนะครับ ก็คือเปิดกล่องได้นะครับ มันมีไอตัวอะไรนะคอร์สเรียนอะไรนะครับ ก็คือมัน มีกล่องให้มีเป็นรางวัลเป็นกล่องการ์ดให้โอเค เปิดได้2ใบนี้โอเค ใช้ได้ตรงสายนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สม costume นะ costume ในส่วนหัวเนี่ยผมใส่เป็นการ์ดใบนี้นะครับ ก็เปิดกล่องได้มาเหมือนกันนะครับ เนี่ย P Attack 120 นะครับ ก็ใส่ไปเลยการ์ดขาวนะ เป็นการ์ดขาวผมยังไม่มีการ์ดฟ้าสักใบเลยนะครับ โอเค ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลือดก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับ P Attack ก็อยู่ที่ 8,000 นะครับ 8,500 นะ ตอนนี้มี buff ด้วยนะครับ ตอนนี้มี buff ด้วยก็อาจจะ ถ้าลด buff ลงไปก็อยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ค่า Pen นะครับ ที่ผมเพิ่งดันมานะครับ ก็เป็น 590 นะครับ 590 ค่า H เนี่ยเมื่อก่อนนี้ตอนแรกผมใส่เป็น2วงใช่ไหม ผมใส่เป็น2วงนี้มันอยู่ที่ 1,600 1,700 แล้วแหละ นะครับ ตอนนี้ผมถอดดูถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็มาใส่ประดับ 40 ที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ มันก็เหลือ 1,300 นะครับ ก็อยู่ที่ cooldown ก็อยู่ที่ประมาณ 19 วินะครับ ได้เปรียบเสียเปรียบธาตุ ก็มีแค่นี้เองนะครับเผ่าพันธุ์ status ขั้นสูงก็ประมาณตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ในส่วนของ status นะครับ ที่ผมอัพไปนะครับ นี่ ตามนี้นะครับ ในส่วนของ skill นะครับต่อไปนะฮะ ในส่วนของ skill ผมก็ อัพแบบนี้นะผมเน้นแบบว่า ไปได้หลายๆที่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเซตอะไรประมาณนี้นะ ผมก็อัพมั่วๆตามความเข้าใจของผมนี่แหละนะครับ ก็คือตอนเป็น Knight ก็อัพอะไรนะ อัพ Bash นะ เอาไว้เผื่อเราไป ลง PVP ด้วย หรือว่า KVM นั่นเองนะครับ เอาไว้ลดเกราะบอสอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะมันมีไอ้พวก passive ของมันนะครับ passive ของ Bash เนี่ย มันลดเกราะด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาไปนะครับ ก็คือเอาไปใส่ให้มันวน cooldown skill ให้มันทันกันนั่นเองนะครับ เพราะว่า cooldown มันน้อยนะครับ skill Bash เนี่ยก็ใส่ไปนะครับ หรือถ้าเราในอนาคตนะครับ ที่เรา มีของอะไรที่มันสมบูรณ์แล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ skill นี้ ก็ไม่เป็นไรเรารีทิ้งได้นะครับ นี่ก็อัพมา5นะครับฮิวเลือดแรงนะครับ อัพดึงไว้2นะครับ Magnum Break ผมใช้เป็นเลเวล4นะครับ อันนี้ Spear Mastery ก็อัพ10นะครับ PS 8นะครับ ตาม cooldown skill นะครับ ตอนแรกผมก็ ไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะผมว่า skill ของผมมันเยอะนะครับ มัน cooldown มันทันกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ฉี่นกอัพไว้แค่3นะ อันนี้ auto counter อัพไว้6ครับ Bowling Bash ให้ผมเอาอัพไว้ฟาร์มนะ ผมมาฟาร์มเป็นมอนกลุ่มที่มันมีจำนวนเยอะๆอยู่แล้วนะ ผมก็เลยอัพไว้นะครับ นี่ Spear Boomerang นะ อันนี้ก็ พุ่งเนี่ยเอาไว้ลง PVP นะครับ นะ แล้วก็ skill ตอนเป็น Lord Knight ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้ นะ เนี่ยลดเลเวลมันนะครับ ลดเลเวลตาม cooldown ที่เราทำได้นะ ก็เป็น basic ของสาย skill อยู่แล้วนะครับ เนี่ย Lord Aura ก็อัพเต็ม10เลยนะครับ จอยบีดนะจอยบีด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อัพตาม สไตล์การเล่นของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ผมก็อัพสไตล์นี้แหละ เน้นแบบว่าไปได้ทุกที่ไม่ต้องเปลี่ยนขี้เกียจเปลี่ยนนะ โอเค ประมาณนี้เนาะในส่วนของ skill นะครับ ตอนนี้ที่ผมฟาร์มมาฟาร์มไอ้ตัวนี้นะครับ ผมเพราะว่าผมมาเผา โอดีนนะครับ เพราะมันเป็นมอนขนาดเล็กเนาะ มันเผาโอดีนมันได้เยอะดีนะครับ พอผมเผาโอดีนเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมผมก็จะไปตีพวก monster ขนาดใหญ่แล้ว ผมจะไปฟาร์มพวกมาดุกละ เพราะว่ามันจะ หวังเอาการ์ดด้วยไง นะพูดง่ายๆคือมันไปหาตังค์นั่นเองนะ หาตังค์มันอัพตัวนะ ช่วงนี้ก็ขายของไม่ค่อยจะได้นะ เนี่ยตลาดกระซบเซานะครับ ช่วงนี้เงียบๆนะฮะ เนี่ยของเต็มเลยนะ โอเค เนี่ย อาหารนี้ขายได้เฉย ลองวางขายเล่นๆนะ มันขายได้นะครับ ไอตัวแร่ไอ ดอกไม้สีม่วงอันนี้มันก็ขายไม่ค่อยออกนะ เนี่ยกว่าผมจะขายออกอะ ประมาณ 3-4 วันอะกว่าจะขายออกอะ ผมไม่ไปเก็บเลยนะ ผมขุดแร่ยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ ขุดแร่มาอัพตัวยาวๆเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ปลาก็มาอัพเครื่องประดับเนาะ เพื่อจะได้ปลด awake ขั้น3เนาะ ก็ซื้อมานะ นี่ ตังก็มีอยู่แค่800,000เอง <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตตัวละคร ของผมนะครับ หลังจากที่ตัวละครของผมนะขึ้นเป็น high class เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ